หนุ่มสาธิตให้
เอาเดี๋ยว
เพิ่นให้เบิ่งดู
เอาเนี่ย ล็อกแล้วเนี่ย
นี่ตัวนี้มันล็อกแล้วครับผม
อันเดียวมันนี่
เดือยใช้ซีให้เบิ่งไหมเด้อ
เหล็กเก่าบ้านเฮาแหม
เออ
เอามา
สิล็อกคองัวให้งัวกิน
แทงใส่เฮ็ดโตกันบ่ให้มันดีดกลับคืน เหล็กงอๆนี่ดิ
อ๋อ เป็นงอๆนี่มันล็อกตัวนี้แล้วครับผมเดี๋ยวไอ้มันสิปลดให้เบิ่งครับผม ปลดแล้วงัวปุ๊บงัวมันจะออกเองเลยครับนี่
ออกเอง
ล็อกเลยครับผม สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วกับ Big M ซีครับผม นี่พามาเล่น ฟาร์มงัวครับผม มี คนเพิ่นมาคอมเมนต์ครับถามว่าให้ถ่ายเบิ่ง ที่ล็อกคองัวครับผมตัวบังคับให้งัวกินหญ้าครับผม ของคอกงัว เป็นแบบไหนครับผม เป็นเหล็กแบบนี้ครับผม เดี๋ยว พาไปถามไอ้เพิ่นผมไอ้หนุ่มครับผม เพิ่นเฮ็ดงานอยู่ฟาร์มนี่ครับผม ว่า ขั้นตอน การทำงานมันเป็นยังไงตัวบังคับ ให้ งัวกินหญ้าครับผม ขั้นตอนวิธีการทำงานยังไงเดี๋ยวรอเพิ่นเกลือหญ้างัวก่อนนะครับผม นี่ไอ้เพิ่น กำลังเกลือหญ้างัวอยู่ครับผม เดี๋ยวรอเพิ่นเกลือเสร็จให้เพิ่นพาไปเบิ่งครับว่า ขั้นตอนการทำงาน ตัวบังคับ ให้งัวกินหญ้าของ ฟาร์มงัวในเกาหลีเป็นแบบไหนครับผม พวกนี้ก็คืองัวน้อยครับผม งัวน้อยเพิ่น ออกจากแม่มาแล้วมาเริ่มขุนแล้ว 2-3 เดือนแล้วครับผม เริ่มขุนแล้ว นี่ตัวดำๆนี่มัน พัฒนาสายพันธุ์ใหม่ครับผม ตัวดำๆนี่มันพัฒนาสายพันธุ์ใหม่ ได้ผ่าท้องแม่มันออกคนบ่ บางทีแม่มันก็ตายก็มีครับผมเห็นอายเพิ่นว่า ตัวดำๆนี่ครับผม งัวน้อยครับผม เพิ่นเอามาเริ่มขุนแล้วครับผม นี่ตัวอ้วนใหญ่ๆครับงัวในเกาหลีงัวสายพันธุ์ฮันอูครับผมในเกาหลีใต้ อันนี้เป็น2 เดือน3 เดือนครับ พวกนี้ก็เริ่มใหญ่ขึ้นมาครับผม ตัวพวกนี้ก็เริ่มใหญ่เริ่มใหญ่ขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวให้อ้ายเพิ่นเกลือหญ้างัวเสร็จก่อนครับผมเดี๋ยวให้เพิ่นพาไปเบิ่ง ตัวบังคับ ของงัวเป็นยังไง นี่ตัวใหญ่ๆครับผม จะมาถามเพิ่นเบิ่งครับ นุ่ม เพิ่นมาคอมเมนต์เพิ่นถามว่าให้เจ้าพาไปเบิ่ง ตัวบังคับ ให้งัวกินหญ้านะเป็นแบบใด
นี่เด้นี่ก็แม่นเด้นี่แม่
มีสาธิตได้อยู่บ่เนี่ย หรือไปหรือคอพุ่น
เอาคิดจังไดล่ะ
วิธีการทำงานมันนั่นแหล้ว
ก็นี่เด้
ฮะ
นี่แม่ อันนี้เดือยล็อกมันบ่เนี่ย อันนี้เดือยล็อกมัน
เดี๋ยวล็อกมัน
ตัวนี้อัน ยังกว่าเหล็กไงก็เหล็กตัวนี้นะ จอยไป ห้ามก็ดึงตัวนี้ขึ้น
ถึงปุ๊บ
นั่น ก็ หงายขึ้นมาแล้ว ย่ามล็อกกันเอง
แล้วงั วมากินหญ้าคอมันสิซอดเข้ามานี่
สอดมามันสิล็อกเองพ่อมันสิเบิดตีตัวนี้
แล้วเล็กนี่มันสิเกาะตัวนี้เอง
เอาลงเดี๋ยวมันสิพังหัวมันใหญ่เกิน
บ่
มันสิฆ่าตัวนี้บีออกหมด
อ๋อ
เลือดเสาหักไปเลยนะ
บ่
หักเลยนะ
อ๋อ ตัวนี้เราเดือยมันสิมาล็อกอันนี้เองครับผม งัวมันลงไปปุ๊บสิมาล็อกไว้ปุ๊บ อันนี้ไอ้เพิ่นเอาลงแล้วผม ไอ้เพิ่นเอาเหล็กตัวนี้ลงแล้ว เป็น ตัวบังคับครับผม ตัวบังคับให้มันกินหญ้าครับผมเวลาคอมันเข้ามาในซอกนี่ครับผม เพิ่นสิล็อกไว้เลย ฟาร์มนี้มันบ่ได้ใช้มั้งแต่ฟาร์มนั้นเพิ่นใช้อยู่ครับผม คอกที่3ครับนี่คอกที่2เพิ่นบ่ค่อยใช้ คอกที่3ครับผม เห็นเพิ่นบังเพิ่นปลดล็อกอยู่เมื่อกี้ เดี๋ยวไปรอเบิ่งครับผม เดี๋ยวให้อายเพิ่นสาธิตให้เบิ่งอีกทีเอาครับผม มาเบิ่งตัวบังคับ ให้งัวกินหญ้าอีกรอบนึงครับผมให้อายเพิ่นสาธิตให้เบิ่งอีกรอบ นุ่มสาธิตให้
เอาเดี๋ยว
เพิ่นให้เบิ่งดู
เอาเนี่ย ล็อกแล้วเนี่ย
นี่ตัวนี้มันล็อกแล้วครับผม
อันเดียวมันนี่
เดือยใช้ซีให้เบิ่งไหมเด้อ
เหล็กเก่าบ้านเฮาแหม
สิล็อกคองัวให้งัวกินหญ้าครับผมแต่ตอนนี้งัวมันกินอิ่มแล้ว
มันอิ่มแล้วอันนี้บ่ทันล็อกเนี่ย
บ่ทันล็อก
มันสิมาเกาะใส่ตัวนี้นะ นั่น ก็ดี
เกาะใส่ปุ๊บแล้วงัวแล้วเล็กมันสิเกาะเดือยทางเทิงบ่
เดี๋ยวมันสินี่เองล็อกเอง นี่โตกันบ่ให้มันดีดกลับขึ้น เหล็กงอๆนี่ดิ
อ๋อ เป็นงอๆนี่ ทางล็อกคองัวแล้วงัวมันสิมา คานี่เลยครับผม
อันนี้กันไว้ให้มันออกปองนี่มันสิหนีบข้อกันนะ
อ๋อ
เวลามันล็อกแล้วตัวนึงมันสิ ข้อมาสิเวลาปลดมามันสิออกมาแปลว่า มันสิหนีบข้อกันเองอะนะ
ใช้ปลด อันนี้มันล็อกมันล็อกตัวนี้แล้วครับผมเดี๋ยวไอ้มันจะปลดให้เบิ่งครับผม ปลดแล้วงัวปุ๊บงัวมันจะออกเองเลยครับนี่
ออกเอง
ล็อกเลยครับผม เอาครับแค่นี้ครับผม